Inverter โซล่าเซลล์แบบนี้ผมเรียกมันว่าแจ็คผู้ฆ่ายักษ์ ราคาถูกกว่า Inverter on grid หรือไฮบริดทั่วไปมาก มีขนาดเล็กแต่ให้กำลังเกินตัว ท่านดูนี่นะครับ ตัวเล็กเท่านี้แต่ฉุดให้มอเตอร์ 3 แรงหมุนได้อย่างสบาย
ปั๊มน้ำหอยโข่ง1แรงในวันที่ไม่มีแดดฝนตกใหม่ๆ เดี๋ยวไปดูกันครับว่าเป็นอย่างไร น้ำเริ่มขึ้นมาแล้วนะครับ น้ำขึ้นมาแล้ว แรงขึ้นแรงขึ้น วันนี้ไม่มีแดดเลยนะครับ ฝนเพิ่งหยุดตกเมื่อสักครู่นี้เอง นี่คือความแรงของน้ำที่8โมงกว่าๆนะครับ เราจะได้ความแรงที่ประมาณนี้
นอกจากใช้งานกับปั๊มน้ำได้แล้ว ยังสามารถใช้งานกับมอเตอร์อื่นๆ เช่นมอเตอร์เครื่องดูดอากาศ มอเตอร์สายพานลำเลียง และยังทำหน้าที่เป็น VFD ได้ด้วย ถ้างานของท่านมีอุปกรณ์ที่ใช้มอเตอร์ และมีการใช้งานมากในเวลากลางวัน Inverter แบบนี้จะช่วยท่านลดค่าใช้จ่ายด้านพลังงานได้อย่างมีประสิทธิภาพมากที่สุด และใช้งบลงทุนต่ำที่สุด ติดตั้งใช้งานง่ายไม่ต้องขออนุญาตการไฟฟ้า มีคลิปเต็มแนะนำการใช้งานอย่างละเอียดอยู่ในช่องสมชายDIY